ข่าวด่วนครับทุกคน ลูกสาวมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ แม่นแท้บ่เจ้าเจ้าตัวดิ
ไม่ได้พูด
ฮะ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปเฮ้า ไปมึงดูไปมึงไป
แม่นแท้บ่
ไปไปตามกฎไปเฮ้า มา
แม่นอยู่บ่
แมนอยู่บ่มันสิแมนอยู่บ่
หาตัวกัน
มันสิแมนอยู่บ่มันสิแมนอยู่บ่
ไปตามเป็ดเลย
ตายคือว่าแม่นมัน63
โอ้ยคือตัวกันแท้
รถสาวน้อยแม่ว่ารถ
เอามาที่เนี่ยผัวเผือมาเดี๋ยว
เฮ้ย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 บ่ติดดอก
เอาพี่น้องผู้ใดผ่านอะไรก็ซื้อนั่นเด้อเลย
นั่น
เอา
โอ้ยอันนี้ของแท้เลยนี่
เอา
ออกแน่นอนเลยนี่
709
อันนี้ออกแล้ว21
21
99นี่ดิ
99ข่อยก็บอกจากเที่ยซะดิ
ตั้งแต่ซื้อมามันตั้งแต่ออกมัน
แม่น
เอา
เอายังนั่น
6314
อยู่ใส่
คุณเน่ 6314เสียนุ่น
อย่ามาหาตัว
จะไปเบิ้งมาจากไหนนั่นเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะ
แม่นบ่
314
แม่นบ่
แม่
เอามาที่
มาเบิ้ง
อยู่ใส่
เด้เด้เด้เสียง
ตัวกันดีดีเด้
ตัวจังได
เออแม่นบ่
แมน
เฮ้ยเปิดประตูแล้ว
ใส่
เกิดอะไรขึ้น
เอาพี่น้องเอาแต่ว่าเวลาก็น่าจะครบเลยดิ
ฮะบอกท่านครบท่านครบ
พี่น้องครับจอบด้วยครับจอบด้วย
มาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ของจริงของแท้คิดฮอดหลายคิดฮอดหลาย
แบบไหนนี่
มาลองรับผู้สาวบ้านหนองคูนี่แหละ
เออ
ไปเจ้าไปท้ายประเด็นเจ้าเขา
เข้าไปข้างๆเข้าไปข้าง
พระเอกไม่ล่ะ
ซอยจุ
ๆเข้าไปข้าง
ไปกินข้าว
ซอยจุ
ๆซอยจูซอยจู
พระเอกครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาอยู่นี่
สวัสดีครับ
ซอยจุกำลังซอยอยู่ดิ
ลงมาก่อน
มามามา
ซอยจุสดๆเลยใหม่ๆเลยอยู่ได้มากเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวมีคนโอ้ยมูมีแต่คน
เปลี่ยนรถคันนี้นะครับ ไม่มีศูนย์เลยนะครับ
ฉันพูดออกมาเลยมา
<laughs> ลงมาเลย
อยากบ้างก่อน
ปานขึ้นหนาใสใช่
หน้าใส
เออ
ว่าซิวล้ำถึง
หน้าใสมากเลย
กำลังเป็นสาวองค์ตรง
โอ้ย ไปหาพระโจก่อนไป
กิน
ไปหาพระโจก่อน
พ่อโจ
พระโจอยู่หันไปหาพระโจก่อน
พ่อเอก
พ่อเอกไปกินข้าว
เออ ไปไป
แล้วสร้อยเนี่ยเลย
หาพ่อโจก่อน
เอ้ยสวัสดีครับ รถเป็นรถตู้เลี่ยงกันหลับสาม
เออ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 เจิมให้แน่เจิมให้แน่
เอาเข็มหมุดเอาเข็มหมุดมาเลย
เจิมให้แน่ไปเปิดเจิมให้แน่
มาพ่อ
ไปเปิดเจิมให้แน่
พระเอกถ่ายคลิปเนี่ยพระเอก
เนี่ยแล้วเรากำลังถ่ายอยู่ เจิมให้แน่
เอาเข็มมา
เปิดเจิมให้แน่
เดี๋ยวจะมาเจิมแบบ พระเอกล่ะพระเอกล่ะ
เออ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 กำลังมา
ติดตามช่องพอติ๊กได้ยัง
ติดตามช่อง
พอติ๊กเสด็จ ลำเพลินโชว์ OFFICIAL ครับ
มาฮอดจอดถึงแล้ว
น้ำทาง
เรียนออกมา
บอก ไปกลับป่นี่เฮ้ยจังไหน
อยู่เลย
อ๋อ
จนหัว21เลย
เลิศ
อยู่ตลอดเปิดฤดูกาลป่ะนี่
เอา
ดูจนหมด
มาแล้ว มาแล้วโอ้
ญี่ปุ่นมาแล้ว
เดี๋ยวพอกับลูกคือใส่เสือนัดกันใส่บ่นี่ นัดกันใส่บ่นี่
ไหนเงินญี่ปุ่นเอามาฝากพี่เปาอ่ะ จักสั้นแล้วจักเย็นกับบ่มีเตะ
อุ้ย
อุ้งเอง
หญิงหญิงหญิง
พี่เปาพาพี่มาสมัครใหม่
ใช่พี่ปอโอ้ยพี่ปอ
พี่เปาพาน้องมาสมัคร
อุ้งอิงอย่าเขินอุ้งอิงอย่าเขิน
ปอ
โอ้ยพอปอเสร็จหรอพาพี่ปามาสมัครใหม่วันนี้
เป็นสิ่งที่
อยู่ตอนตี 2เป็นการ อยู่งานตอนตี 2
อยู่ใส่ มาแต่ใส่
น้องเป็นพยาบาล
พอดีพี่เปาติดต่อมาเมื่อคืนนี้
นี่เตือนตอน
ปอหรือเปล่า
พี่เปา
ไม่ได้ชื่อปอ
อันนั้นซื้อปาล์ม
คนอุบลบ้านเดียวกันกับเฮาสะพอหน้าตาดี เอา
ใช้ของฝากจากญี่ปุ่น
นั่งนั่งนั่ง
เอกที่ใส่จุ๊บอ่ะ
ใหม่เลย
ใหญ่เขาไป
แล้วสิไม่ที่ใส่จุ๊บ
เขาสอนมาที่ฉากหนึ่งฉากสองเพื่อไปสอนน้ำเขานี่
นี่แม่ กระสวยกำลังจิ้มไปเห็นรถ
มาเด็กมาออดิชั่นอยู่ค่ะ
ยังไม่จิ้มเลยเนี่ย เนี่ยไป
กินซอยจุ๊บ กินมากินซอยจุ๊บ
สดสด
เนื้อไม่ไหม้เอียงไม่
เนื้อสดสดเลยปาดมาก ปาดมากขา ปาดมากขาเดียวอีกสามขายืนกินหยาอยู่หัน สดสดๆเลย
เรื่องเสียกูอีกตายกินเรื่องเสียกู
เอียงนี่
อันนี้หน้าพี่ปอยไม่กำกินเลยนะอันนี้ยังนี่
ก็อย่าจับ เฮ้ย เดี๋ยว จับแล้วจังสิได้จัง
ย่างไม่
เออจะหังใหม่
อ่านเมื่อกี้แหละอยากก็ม้ากระทืบลงคนนั้น
ซิมเลย
เห็นไหมม้ากระทืบลงคนนั้น
มันต้องสั่นด้วยพ่อเอก
ผ่านบ่ผ่านบ่
ผ่านบ่อุ้งอิงคือกากินอะไรแมงวันนะลูก
ได้บ่ได้บ่คือเรา
จูบแมงวันไปน้ำรถ
มามันจะจับให้พี่รีวิวไหม
พอกันใช่พอกันใช่ยังไม่กล้ากินเลย
บอกเขา
จูบแมงวันน้ำรถ
น้ำจิ้มเป็นยังไงพ่อเอก
สดมาจากลำชีครับ
เอาแล้วแล้วว่าสิไม่เอาผักของพี่
ดีใจครับได้เลย
จากลำชี
ก่อนเดี๋ยวจะไปน้ำกัน
ซูสีกันแล้วเฮานี่ละ
เอง
มือแรกนี่ได้พ่อเอก
พอโจเปลี่ยนบทแล้ว
แรกมาอีก2 โล
ให้อุ้งอิงเป็นแก้วน้ำมา
แม่
อันนี้จัดไปแล้วโลนึง
จะไม่หลายใจเนาะบุญ
เดี๋ยวตอนเย็นมาอีก2 กิโลครับ
ที่ตัว
อู้
แซ่บ
มีไปชมพู่
ลำชีลำชี
ซิมมือเลยว่า
ผ่านบ่
เดี๋ยวมือแรกพ่อเอกเนื้อละมุนพอดีผมชิมแล้วมือแรก
เคยเป็นหมอลำ
น้องเคยอยู่
นี่เลย
หมอลำสารคาม
อันนี้ก็สุดเลย
แล้วนางก็ได้ออกไปทำงานเป็นพยาบาล
ผู้ใดน้ำจิ้มผมเลยนะครับพอดีเลย
เอาไปอย่างนี้เลยเหรอใครใส่หมวกให้
เอานี่เอาหล่อไปใส่มาดิเอาหล่อไปใส่เป็นคอนเทนต์
ได้เลย
อันนี้เขาเอิ้นเสือบ่เสือมะพร้าว
อันนี้ผมมี
อ่ะพี่น้องพอกัน
ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ 21 เปิดฤดูกาลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เจอกันครับผม
บัตรราคา 149 บาทนะครับ พี่น้องมาได้อยากให้มาครับอยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ครับเมื่อนั้นเขาจะมีครับรับเชิญโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ได้พบกับฉากใหม่ เวทีใหม่ การแสดงรูปแบบใหม่ ไม่ทุกระบบ
ใหม่
ครับ
เสียนุ่นกับเมียใหม่อีก
เรียกผู้ไม่ปฏิบัติเกณฑ์ทหาร
อู้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ตลก
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับฝากพี่น้องด้วยครับ
เดี๋ยว ฝากแม่มันยังคักแท้
เอาเดี๋ยว
ชิโลกแล้ว
พี่บอสจะเฝ้า
ถามเสียงเขาไม่ทำแล้วกินศูนย์เดี๋ยวบัตรปาล์มยังไง
อ๋อ
ไงพี่ปาล์ม
อันนี้ปอเอ้ย อันนี้เปา
เอาก็ถามปาล์มไม่โยงเป่า
เสียงนวลจ้ะ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ